โยนลูกเต๋า1ลูกพร้อมกับเหรียญบาท1เหรียญความน่าจะเป็นที่เหรียญจะออกหัวและลูกเต๋าขึ้นแต้ม3หรือ5คือเท่าไหร่ นะครับเรามีการโยนนะครับทั้งลูกเต๋า1ลูกแล้วก็เหรียญบาทอีก1เหรียญเนี่ยพร้อมกันเลยนะครับความน่าจะเป็นที่เหรียญจะออกหัว โอเคเดี๋ยวเราจะไปหาความน่าจะเป็นที่เหรียญจะออกหัวกันว่ามีเท่าไหร่เสร็จปุ๊บเราต้องไปหาความน่าจะเป็นที่ลูกเต๋าขึ้นแต้ม3หรือ5ว่ามีเท่าไหร่ด้วยหลังจากนั้นเราได้ตัวเลขความน่าจะเป็นมา2เรื่องนะครับก็คือเรื่องลูกเต๋าแล้วก็เหรียญบาท หลังจากนั้นเราจะเอาความน่าเป็นทั้ง2อันนั้นมาคูณกันเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกันเลยนะครับพร้อมกันเลยเนาะใช้กฎการคูณนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาหาความน่าจะเป็นทีละอย่างกันก็คือเอาลูกเต๋าก่อนนะครับ ลูกเต๋าซึ่งการหาความน่าจะเป็นนะครับเราเรียนรู้และทราบกันมาว่า จะเท่ากับจำนวนเหตุการณ์ที่เราสนใจนะครับหารด้วยจำนวนเหตุการณ์ทั้งหมดนะความน่าจะเป็นนะครับเพราะฉะนั้นลูกเต๋าเนี่ย มีเหตุการณ์ทั้งหมดก็คือมี6หน้าเนาะมี6หน้าอันนี้เป็นจำนวนเหตุการณ์ทั้งหมดเพราะว่าลูกเต๋ามีแค่1ลูกนะครับจำนวนเหตุการณ์ทั้งหมดก็คือ6ละ แล้วเหตุการณ์ที่เราสนใจคือ3และ5เอ้ย3หรือ5 3หรือ5ก็แสดงว่ามีจำนวนเหตุการณ์ที่เราสนใจเนี่ย2เหตุการณ์ถูกไหมอันนี้มี2เหตุการณ์2เหตุการณ์ เพราะฉะนั้นเราได้ความน่าจะเป็นของลูกเต๋าแล้วนะ ความ น่าจะเป็นนะครับความน่าจะเป็นที่จะเกิดแต้ม3หรือ5นะครับอันนี้กรณีของลูกเต๋านะครับกรณีของลูกเต๋าก็จะเท่ากับเหตุการณ์ที่เราสนใจมี2เหตุการณ์ก็คือ2ส่วนเหตุการณ์ทั้งหมดมี6หน้าก็คือ6เหตุการณ์นะครับก็2ส่วน6ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนิดนึง2 1 2 2 3 6เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นกรณีลูกเต๋าก็จะได้เป็นเศษ1ส่วน3เก็บตัวเลขนี้ไว้ก่อนนะครับยังไม่ใช่เป็นคำตอบของเรานะ เก็บตัวเลขนี้ไว้ก่อนเรามาดูในส่วนของ เหรียญบ้างนะครับในส่วนของเหรียญ ก็คือเหรียญบาท1เหรียญเนี่ย เหรียญบาท ครูวาดเป็นวงกลมเลยเหรียญบาท1เหรียญเนี่ยมันมี หัว กับก้อยถูกไหมครับเหรียญบาท1เหรียญเนี่ยเวลาเราทอยหรือโยนไปเนี่ยมันจะออกไม่หัวก็ก้อยนะครับเพราะแสดงว่าเหตุการณ์ทั้งหมดอ่ะมันคือ2ถูกไหมเหตุการณ์ทั้งหมดคือ2เหตุการณ์ถูกไหมครับเหตุการณ์ทั้งหมดคือ2เหตุการณ์และที่เราสนใจคืออะไรออกหัวก็คือมันมีความเป็นไปได้คือ1ใน2ถูกไหมการที่มันจะออกหัวก็คือ1ใน2เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นของการโยนเหรียญ1เหรียญน่ะก็คือ ความน่าจะเป็นนะครับ ที่จะเกิดหัวเนาะที่จะเกิดหัว ก็จะเท่ากับ1ใน2ถูกไหมครับ1ใน2โอเคเดี๋ยวคุณครูขอวงไว้นิดนึง ชึบ เราได้มาแล้วนะครับอันนี้เป็นความน่าจะเป็นที่จะเกิดเขาเรียกว่าแต้ม3หรือ5นะครับ แต้ม 3 หรือ 5 ก็คือของลูกเต๋านะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี้ยเป็นความน่าจะเป็นของที่จะเกิด หัวของการโยนเหรียญ อันนี้แต้ม 3 หรือ 5 นะครับ ก็คือ 1 ใน 3 เพราะฉะนั้น เราอยากได้ความน่าจะเป็นของข้อนี้นะครับ เราก็เอา มาคูณกัน ความน่าจะเป็นนะครับ ของข้อนี้ก็จะเท่ากับเศษ1ส่วน3คูณเศษ1ส่วน2เพราะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกันนะครับ ก็จะได้เป็นบนคูณบนล่างคูณล่างนะครับ1คูณ1ได้1นะครับ แล้วก็3คูณ2ได้6เราก็ตอบเศษ1ส่วน6ได้เลยนะครับ ความน่าจะเป็นของข้อนี้ โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีการเกิดขึ้นนะครับ2อย่างพร้อมๆกัน แล้วมันเกิดขึ้นพร้อมเขาเรียกว่ามันเกิดขึ้นสอดรับกันต่อเนื่องกัน แล้วก็หาความน่าจะเป็นของแต่ละเรื่องนะครับ แล้วก็เอามาคูณกันนั่นเอง ก็จะได้เป็นความน่าจะเป็น ของเหตุการณ์ที่เหรียญจะออกหัวและลูกเต๋าจะขึ้นแต้ม3หรือ5นะครับ ก็มีด้วยกัน1ใน6นะครับ1ใน6โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราพบกันในคลิปถัดไปครับ